เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม City Skyline ครับคุณผู้ชม ฮะไม่ต้องแปลกใจนะว่าเอ๊ะเอกเล่นใหม่อีกแล้วเหรอ ใช่ครับเล่นใหม่อีกแล้ว <laughs> ก็คือมันมีที่มาที่ไปคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วจะมาเล่นใหม่ฮะเซฟไม่หายอะไรทั้งนั้นนะฮะ ก็คือว่า เมื่อคืนนะเมื่อคืน วันที่2ฮะวันที่2ผมนอน นะนอนเพลินๆนี่แหละนะฮะแล้วก็คิด นอนคิดครับว่า ถ้ากรุงเทพเนี่ยนะฮะ มัน รถเป็นอย่างเงี้ยตลอดปีเลยก็ดีนะ รถไม่ติดกันตลอดปีเลยอย่างเงี้ย นะก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยคุณผู้ชมผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้ว ถ้าเราสร้างเมืองที่มันไม่มีแยกเนี่ยนะฮะ มันจะ ดีไหม มันจะดีแค่ไหนอะไรเงี้ยคุณผู้ชมมันจะโอเคหรือเปล่าฮะผมคิดอย่างนี้เลยนะ ว่าเอ๊ะเมืองมันไม่มีแยกมันจะโอเคไหมนะ เนี่ยฮะ ก็เลยเป็นที่มาของแมปนี้ครับผู้ชมว่า ถ้าผมมาสร้างเมืองที่มันไม่มีแยกเนี่ยนะฮะ ปัญหารถติดของเมืองเนี่ยมันจะหายไปด้วยหรือเปล่าครับเอาว่ะ ไงคุณผู้ชมคอนเซ็ปต์ผม นี่แค่เริ่มเองนะ คอนเซ็ปต์ผมนี่อย่างแบบว่า อย่าง genius ครับคุณผู้ชม <laughs> เอาว่ะคุณผู้ชม มาดูกันฮะว่า เมืองของผมนั้นมันจะ มีประสิทธิภาพหรือเปล่า หรือว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนครับคุณผู้ชมเอาใจช่วยกันฮะ ว่า จะทำสำเร็จไหมนะฮะ นี่ใช้เท่าไหร่ 6,000 6,000 กับการลากสายไฟอันไหนมันคุ้มกว่าวะ ผมว่าเอาอันนี้ให้เขาเลยแล้วกัน นะ 6,000 นี่คือ 12,000 เลยนะ เอาวะ 6,000 คือ2อันไง2อัน 12,000 เหมือนกับ ลากสายไฟมันคุ้มกว่านะผมว่า แต่ว่า นะไม่เป็นไร อย่างนี้นะมาเลย จังหวะนี้แล้ว โอเค เอาวะ เหลือเงินอยู่ 30,000 คุณผู้ชม มาดูกันครับว่า เมืองที่มันไม่มี แยกเลยเนี่ยนะฮะ มันจะมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงไหนนะครับคุณผู้ชม ลุ้นไปด้วยกันนะ ผมเองก็ ไม่เคยทำมาก่อนนะครับคุณผู้ชมเนี่ยมาทำด้วยกันครับ จังหวะนี้ ขอลากท่อประปาก่อนตอนนี้ ไฟมาแล้วตรงโน้นนะฮะแล้วก็ ลากท่อประปานะฮะ ลากแม่งตรงนี้อย่างนี้แหละ <laughs> ไม่ต้องอ้อมค้อมอะไรทั้งนั้น เอาตรงๆเอาตรงๆหน่อยเพื่อความสวยงามครับ โอเค นี่ครับลากมา เอาว่ะ ได้น้ำละนะฮะ ต่อไปก็สร้างที่อยู่เลย สร้างที่อยู่ ผมจะสร้างที่อยู่เป็น2เป็นที่อยู่ที่อยู่แล้วก็ commercial นะฮะ แล้วก็ที่อยู่ที่อยู่ commercial แบบนี้ไปเรื่อยๆสลับกันนะ ส่วนของโรงงานเนี่ย ผมจะเอาไว้หลังๆนะฮะ หลังๆเลย แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้มันโดนรบกวนมากครับคุณผู้ชม เอาว่า ไฟ เดี๋ยวไฟมาไม่ถึง โอเค ถึงแล้วเอามา มาฮะคุณผู้ชม เมืองที่ไม่เจอแยกนะ มันจะ เดี๋ยว ลดก่อน ลด นี่ครับ ลดก่อน เพราะว่าประชากรยังไม่เยอะนะฮะ มันก็เลยยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เยอะ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรกัน อ๋อ ก็ มันก็ไปแล้วนี่ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันไม่มา ไกลไปเหรอ หรือยังไง อ่ะ เชื่อมให้หน่อย <laughs> เชื่อมให้หน่อย เผื่อมันไม่นี่ หรือว่าลม เฮ้ย มาแล้วว่ะ โอ้โห ตกใจหมดเลย กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ลมไม่พอหรือเปล่า ก็ไม่นะ เอ้า ติดลบเฉยครับ อะไรครับเนี่ย ขาด commercial อย่างนั้นเหรอ เอาวะ เอา commercial ไปตรงนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยสลับกัน อ่าฮะ เมืองที่ไม่มีแยกอย่างนั้นเหรอ หรือผมจะทำตรงนี้มาใช่ปะ ทำตรงนี้มาเป็นโรงงานครับ มันก็จะมาติดกันตรงเนี้ย ถูกปะ ฝั่งเนี้ย เป็นโรงงานได้ไหมฝั่งเนี้ย ดูแลทรัพยากรได้ไหม เฮ้ย ทำไมยังดูไม่ได้อ่ะ บวกแล้ว บวกแล้ว คุณผู้ชมมันบวกแล้วตอนนี้ ไม่เป็นไร ผมขอแค่บวกก่อนนะฮะ ตอนนี้ครับ เอาวะ ขาดโรงงานฮะผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำโรงงานแนวตรงไหนดีครับเพราะว่าถ้าโรงงานเนี่ยนะฮะมันมากระจุกกันอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะติดแยกตรงนี้แหละมันก็จะผิดคอนเซปต์ของเมืองผมใช่ไหม หรือว่าจะยอมให้มีแยกหนึ่งแยกดี มันก็โอเคนะฮะคุณผู้ชม มาฝั่งนี้เลยอ่ะมาฝั่งนี้นะฮะแล้วก็มาสร้างโรงงานตรงนี้ นี่ฮะ ผู้ชมว่าโอเคไหม ฝั่งน้ำเนี่ยก็เป็นฝั่งของที่อยู่อาศัยนะฮะแล้วก็โรงงาน อาจจะมีแยกแค่หัวกับท้ายแค่นั้นเองนะฮะหัวกับท้ายนั่นเอง เอางั้นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวก่อนนะผมขอคิดก่อนนะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนเนี้ย มันขาดโรงงานครับ มันก็เลยยังไม่เจริญเท่าที่ควรจะเป็นนะฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ คือตรงนี้แหละนะฮะแล้วก็ เอาอันนี้มาตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะทำโรงงานถูกไหมครับ โอเคเอาตามนั้นแล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ย ไม่งั้นแล้วเราจะไม่มีเงินไป ขยายอย่างอื่นเลยฮะถ้าเราไม่สร้างโรงงานให้นะฮะ แล้วก็อาจจะต้องมาซื้อที่ดินฝั่งซ้ายนี้คุณผู้ชมตรงนี้ฮะเพื่อที่จะทำขยายโรงงานเพิ่มฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยนะฮะ เอาตามนี้แล้วกัน โอเคว่ะ Genius เนี่ยขาดโรงงานฮะ เดี๋ยวรอเงินก่อนครับคุณผู้ชมรอเงินก่อนนะฮะว่ามันจะยังไงอะไรยังไงนะฮะรอเงินสักครู่ ไม่มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผม ทำไมเงินช้าจัง <laughs> เอาว่ะ เมืองนี้มันจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมรอเงินสักครู่นะครับผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวตัดมาอีกทีนึงครับผมเอาว่ะ เอาล่ะคุณผู้ชม ผมเริ่มที่จะได้ทำโรงงานแล้วนะฮะตอนนี้ ผมขอตัด ภาพ เอ้ย ตัดถนนมาตรงนี้เลยนะครับ ดีไหม ตรงนี้เลย เพราะว่าฝั่งนู้นมันจะเป็นโรงงานแล้วนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ แบบนี้ แล้วก็น้ำ เอาว่ะคุณผู้ชม เงินเริ่มมานะ เงินเริ่มมา ยังมีความต้องการการใช้โรงงานอยู่ เยอะเลยทีเดียว จริงๆผมทำแบบนี้น่าจะง่ายกว่าไหม ไม่เปลืองด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไร ถึงยังไงก็ต้อง ขยายให้มันเต็มพื้นที่อยู่แล้วนะฮะ ส่วนของตัวน้ำเนี่ย นะฮะ ก็ไม่เป็นไร ขยายใครก็ขยายได้นะ ไปเรื่อยๆ นี่ครับ เอาว่ะคุณผู้ชม เงินทองเริ่มไหลมาเทมาครับตอนนี้ ไฟฟ้าขยะ โอเคครับ รู้เรื่อง เพิ่มเป็น 60 นะฮะ น้ำ 60 แล้วก็ขยะนะครับ โอ้โห เท่าไหร่ 4,000 ติดลบว่ะ เฮ้ย คุณผู้ชมเดี๋ยวก่อน ผมขอกู้ก่อน กู้ยืม โอเคครับ กู้ยืมมาทำขยะ ขยะขอเป็นฝั่งนี้ ฝั่งเดียวกันกับ นี่ ฝั่งเดียวกันแบบนี้ โอเค ทำไม โรงงานยัง เฮ้ย ไฟฟ้ายังไม่โอเคอยู่ นี่คือ เชื้อเพลิงไม่เพียงพออย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ เชื้อเพลิงไม่เพียงพอเฉยว่ะ โอ้โห ผมต้องทำไงอ่ะ เอา อะไรวะ มีเชื้อเพลิงไม่เพียงพอด้วยเหรอ ติดลบ ติดลบนะฮะตอนเนี้ย โรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหินเชื้อเพลิงไม่เพียงพอถุยเชื้อเพลิงไม่เพียงพอเฉยอะไรวะ แต่รถไม่ติดแน่ๆผมบอกเลย มีแยกแค่1 2 <laughs> อะไรวะเนี่ยมาจากไหนแต่ก็มันจำเป็นครับคุณผู้ชมตรงเนี้ยนะฮะมันเป็นทางแยกพอดี คันน้ำกันเลยเหรอ โอเค เมื่อกี้ได้อะไรวะ ท่อน้ำก็ต้องวางครับ มา ตอนนี้คือ คลินิกชุมชน คลินิกชุมชนมันทำไมมัน2อันอ๋อมันเป็นแบบไทยใช่ไหม โอเค ตรงนี้เอาว่า อันนี้คือบวก 1,000 นะฮะ สถานีดับเพลิง560เท่ากันนะราคาก็เท่ากัน 12,000 ซึ่งที่ควรจะต้องมีเนี่ยคือฝั่งโรงงานครับ <laughs> ไม่ใช่ฝั่งไหนเลยฝั่งโรงงานนี่แหละ แล้วก็ตำรวจ เอ๊ะตำรวจนี่ใช้ของไทยได้ไหม เนี่ยเป็นบล็อกออฟฟิศ เฮ้ยแพงจังวะ โอ้โห เป็นไง เอาว่า แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น commercial จุดเดียวพอนะครับแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัย ที่เหลือ นะโรงงานอยู่ฝั่งนี้ โอ้โหอย่างเร็วอ่ะคุณผู้ชม เป็นไง ได้แบ่งพื้นที่แล้วฮะตอนนี้ ขอแบ่งพื้นที่สักครู่หนึ่ง ก่อนอื่นเนี่ยผมขอ ยกเลิกโหถ้ายกเลิกนี้คือยาเดี๋ยวผมขอต้องตัดถนน นะฮะแบบนี้แล้วก็ค่อยยกเลิก พื้นเอ้ยโหก็ไม่ได้ว่ะต้องตัดถนนให้ได้เลยใช่ไหม ไม่ได้ว่ะ อ่ะแบบนี้เลย ตัดก่อนตัดไปก่อน นะฮะแล้วก็ยกเลิก โอเคนะฮะแล้วก็เอาตัวออก สวย แล้วก็แบ่งโซนเลยฮะคุณผู้ชม แบ่งเขตไปเลย เนี่ยหมดเนี่ย ครับหมดนี่เลย เป็นเขตเดียวกันไปเลยครับง่ายๆ เอาว่ะทีเดียวจบ ไม่หือไม่อือทีเดียวจบส่วนตรงนี้ก็เป็นเขตโรงงานนะฮะตั้งแต่ฝั่งนี้มา นี่เลย เอาว่ะ นี่ฮะ สวย แค่นี้เองนะฮะแล้วก็ค่อยไป ไฟฟ้า เอาว่ะไฟฟ้าเพิ่มไฟฟ้าก่อน90เอาให้100ไปเลย100ไปเลยฮะ โอเค เดี๋ยวผมว่ามีไฟฟ้าไม่พอแน่นอนต้องสร้าง อันเนี้ยนะฮะ พลังงานน้ำมันใช้ 5,500 เลยนะคนใช้คน โอเคครับเรามาสร้าง โรงงานกันต่อดีกว่าครับ เพราะคิดว่าตอนนี้นี่โรงงานนี้ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ตรงนี้ละกัน เอาวะเดี๋ยวต้องซื้ออีกแถวหนึ่งจนได้ มาเต็มครับ มาเต็มโรงงานผุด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 เลยอ่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ ในส่วนของ ที่อยู่อาศัยนั้นก็ยังเจริญรุ่งเรือง นะฮะต่อไป จะขาดก็แค่ สิ่ง อำนวยความสะดวกเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ10,000 เลยโอ้โหเปลืองจัง ตำรวจอย่างนั้นเหรอ สถานีตำรวจชุมชน สถานีตำรวจแบบไหนวะเนี่ย ต้องมีแบบโอ้โหคุณผู้ชมคือมันจะต้องมีเกือบจะต้องทั้งหมดอะฮะเกือบจะต้องทุกแนวเลยอะ 12,000เอาว่ะงั้นก็ต้องสร้างครับ หรือว่าสร้างโรงเรียนก่อน โรงเรียนนี้ยิ่งแล้วเลยอย่างเล็กคุณผู้ชมโรงเรียนนี้อย่างเล็กเลย ดูดิ อย่างเล็ก แต่มันก็ต้องสร้างครับคุณผู้ชมไม่งั้นก็ ไม่ได้ก็ต้องสร้าง เฮ้ยไฟไหม้โอ้โห โอ้ชิต เอาน้ำ ลืมน้ำเฉย ไม่มีน้ำดับเพลิง นี่ไงโอ้โห มันแบบนี้เลยละกัน จบไป เฮ้ยคุณผู้ชมดูเป็นไง โอ้โห ไม่มีคำว่าติดนะฮะ มีแต่จอดหน้าบ้านอย่างเดียว มันบริหารยากครับคุณผู้ชมมันจะต้องสร้าง บริการนะสวัสดิการต่างๆเนี่ยมันต้องสร้างเยอะมากครับเพราะว่ามันเดินรถแค่ทางเดียวฮะ ขยะเต็ม เพิ่มไป นี่แหละครับ ตรงนี้ผมซื้อได้แล้วใช่ไหมโอเคเท่าไหร่ 3,300 เข้าซื้อได้แล้วแต่ไม่เป็นไรนะฮะ ซื้อไปก่อนเลยก็ได้นะครับ 3,300 ตรงนี้จัดให้โอเคครับ มาฮะคุณผู้ชม มาลุยกันต่อ กับฝั่งนี้ดีกว่า ว่าจะได้เรื่องขนาดไหน คือ ไอคนอยู่ข้างหลังเนี่ยทำงานสายแน่นอน <laughs> ผมบอกเลย มึงทำงานสายแน่นอน ฮะไม่มีทางเลยที่มึงจะไปทัน ยากมากที่มึงจะไปทัน <laughs> ที่มึงจะเข้าทำงานทันนะ หอสมุด อยู่ไหน อันนี้หอสมุด 20,000 โอเคมันอุ้ย มันคือมันก็ได้อยู่อะคือจริงๆแล้วมันก็ได้อยู่นะ สร้างหัวกระท้ายอย่างเงี้ย หัวกระท้าย เอาว่ะคุณผู้ชมบูมทาวเฉย หัวกระท้ายไป หอสมุดนะฮะ ตังหมด <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาว่ะสวยครับคุณผู้ชมเหมือนขึ้นเขาอากินะยังไงก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ดูดิฮะวิ่งทางเดียวอย่างเดียวเลยเอาว่ะ ไง ไม่มีคำว่ารถติดครับผม นะแต่ว่าถ้า รับงานนะฮะจากตรงนี้นะฮะการที่จะกลับออกนอกเมืองได้ต้องไปอ้อมมา <laughs> ไปอ้อมมาก่อนครับคุณผู้ชม อุดมสมบูรณ์ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ ป่าไม้ ป่าไม้ฝั่งนี้ยังเยอะอ่ะดูดิ อย่างเยอะเลย อุดมสมบูรณ์พื้นที่เกษตรใช่ไหม ก็ได้แหละนะพื้นที่เกษตรอ่ะ จริงๆได้แหละ แล้วแร่ล่ะ โอ้โห ไม่มีแร่ธาตุเลยฮะ มีอยู่ฝั่งนี้ครับแร่ธาตุ น้ำมันล่ะ ไม่โอ้โหน้ำมันอยู่ฝั่งนู้นข้างบนนู้น ตรงที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่มีน้ำมันเลยครับผม คุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรงั้นตอนนี้ก็ทำ ส่วนของเราไปก่อนครับ นะทำส่วนของเราไปก่อนนะฮะเอาให้เต็มที่ก่อน ไป ตรงนี้ขอเป็น commercial ฝั่งนี้นะครับ ก็ใครเลี้ยวเข้ามาเมืองผมนี่ต้องอยู่ในเมืองนานหน่อยอะ <laughs> ต้องอยู่ในเมืองนานอะอย่างนานอะกว่าจะวนออกได้อะ คือนานเลยอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย บังอาจมากบังอาจมีโจรขโมยขโมยขโจรได้ยังไง ไม่ได้ โดนนะมีขโมยขโจรโดนนะบอกเลย แล้วก็นะฮะ พื้นที่ตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะฮะ จะเป็นพื้นที่ของ เขตเพาะปลูก ใช่ไหม ใช่ ใช่เลย นี่ครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เขตเพาะ ปลูก แล้วก็ตรงนี้เป็นเขตป่าไม้ เขตป่าไม้ โอเค เอาว่ะ ที่เหลือก็แค่ทำ ถนนนะฮะแล้วเดี๋ยวมันจัดการของมันเองครับคุณผู้ชม โอ้โห คือมึนพอสมควรอะ <laughs> มีขับรถมึนกันบ้างอะ <laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วไอ้รถสาธารณะเนี่ยสิคุณผู้ชมทำไงอะโอ้โห เดี๋ยวค่อยสร้างเลยยาวๆไปเลยสาธารณะนี่ขอยาวๆเลย อีกไกล ประถมไปแล้วใช่ไหมอันนี้คือประถมถูกป่ะ พี่เรียนประถมโอเคต่อไปเดี๋ยวเป็นมัธยม ของมัธยมก่อน ไฟเริ่มมีปัญหาเนี่ยผมมีปัญหากับไฟอยู่คุณผู้ชมทำไงดีวะ เพราะว่าไอ้เนี่ยมันหมุนช้ามากแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย เมืองเนี่ยมันควรจะมีแรงลมที่ค่อนข้างดี นะครับ ตรงนี้ดีที่สุด7 วัตต์เอง ได้ไหม ก็ยังไม่พอนะเนี่ยเห็นไหม มันได้สูงสุดอยู่ที่8เท่านั้นฮะ ไอ้สำหรับไอ้ตัวเนี้ยฮะ เอาละคุณผู้ชมแล้วนี่ก็คือ City Skyline ในแมปใหม่นะเมืองที่ไม่มีแยกครับคุณผู้ชม นะ แล้วลองมาเจอกันใหม่ใน part หน้าฮะว่าจะสำเร็จไหมแบบผมดูแล้วมันลำบากลำบากยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าลองดูครับคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ